ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง ชาเขียวกลิ่นมะลิสูตรหวานน้อยตราชิซึโอกะ นมเปรี้ยวบีทาเก้นไลท์
ช่วงครัวคุณหรีดเมนูวันนี้ขนมเบื้องยวนเขาเรียกว่าขนมเบื้องยวนเบญจรงค์เจมันมีความหลากสีมาก เห็ดก็จะเป็นขาเห็ดก็ได้แล้วก็มีฟองเต้าหู้ด้วยค่ะและกะหล่ำปลีม่วงนั่นเองเรามาใส่นี่ถุงมือกันเสียก่อน ใส่ถุงมือเตรียมพร้อมถุงมือต้องใส่แบบให้ขนาดพอดีนิ้วมือ นี่เลยนะคะ เรามาทำการหั่นกะหล่ำปลีโดยมีดที่เราจะเลือกใช้เป็นมีด Vegetable Knife 7.5 นี่เลยนะคะตัดด้านหน้าตัดเป็นของตรานกเพนกวินรุ่นแพดดิงตันใบมีด Stainless High Carbon ผ่านการชุบแข็งที่อุณหภูมิ 1,000 องศาเซลเซียสจึงทำให้มีดมีความแข็งคมนานด้ามเป็น pakkawood เป็นไม้ที่มีส่วนผสมของเรซินใช้ความร้อนที่แรงดันสูงมากอัดผสมเป็นเนื้อเดียวกันใช้งานได้ยาวนานกว่าไม้ธรรมดาถึง 10 เท่าค่ะเสร็จปั๊บเดี๋ยวเราจะนำทุกอย่างนี้ไปผัดค่ะแต่หัวใจมันอยู่ตรงนี้นี่สิแผ่นแป้งขนมเบื้องที่เราสามารถ DIY do it yourself ได้เลยค่ะมันต้องทำจากแป้งถั่วลูกไก่เท่านั้นผสมกับน้ำเปล่าเกลือนิดหน่อยแล้วก็ตีจนกระทั่งได้เนื้อแป้งลักษณะแบบนี้เลยนะคะข้นไปก็ไม่ได้เหลวไปก็ไม่ดีค่ะ แป้งถั่วลูกไก่ค่ะ นี่เลยนะจ๊ะแล้วเติมน้ำลงไป แล้วเราก็ตี แต่บอกเลยว่าอันนี้ต้องมีลูกมือช่วยนิดหนึ่ง เพราะอะไร มันต้องได้เนียนนัว ข้นไปไม่ได้ เหลวไปไม่ได้ ต้องกำลังดี คนแล้วต้องให้ได้เนียน นี่นะจ๊ะแล้ว ต้องมีเค็มกระจี๊ดหนึ่ง ใส่เกลือลงไปหน่อย เกลือ sea salt เกลือทะเลของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งนี่ แป้งของเราถ้าเราไม่ใส่อะไรเลยมันก็ไม่มีรสชาติเราต้องมีเกลือนิดหน่อย อ้าวไปต่อคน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  ค่อยค่อยเลยอันนี้จำเป็นอย่างยิ่ง ต้องค่อยที่สุด แต่ก่อนที่เราจะไปนี่เราจะไปผัดเครื่องก่อน ทำการผัดเครื่องเอาน้ำมันใส่ลงไปไม่ต้องเยอะ ตามมาติดๆด้วยนี่ก่อน เห็ดหรือขาเห็ดผัดไป ผัดก่อนแครอท กะหล่ำปลีม่วง ข้าวโพดสวิต ข้าวโพดข้าวเหนียวแม่ใส่ลงไปฟองเต้าหู้ ถั่วลันเตา มะเขือเทศ ลงไปหมดนี่เลย ทำการผัด แล้วตามด้วยวุ้นเส้น ลงไปตรงนี้เลยวุ้นเส้นปรุงรสชาติ ซีอิ๊วดำหวานหน่อยหนึ่ง ซอสปรุงรสหน่อยหนึ่งซีอิ๊วขาว น้ำตาล พริกไทยขาวป่นแท้ง่วนสุนตรามือที่หนึ่งอันนี้บอกเลยว่าอันนี้เขาอยู่คู่ครัวคนไทยมาแล้วกว่า70 ปี เกลือซีซอลนิดหน่อยนะคะของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งเช่นกันเขาจนได้รับรางวัล Superior Taste Award 2024 นะจ๊ะ แล้วทำการผัดเลย โอ้ หอมพริกไทยง่วนสุนตรามือที่หนึ่งมาก หอมจริงๆสุดท้ายต้องเหยาะด้วยน้ำมันงา sesame oil แน่นอนต้องของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งเช่นกันค่ะคลุกเคล้าโอ้ว้าวหอมมากทั้งพริกไทยขาวป่นแท้ เกลือและ sesame oil เป็นของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งที่เขาอยู่คู่ครัวคนไทยมาแล้วกว่า70 ปีจนได้รางวัล Superior Taste Award 2024 นะจ๊ะ เมื่อเราได้ไส้พร้อมแล้วมา ทำตรงที่เป็นตัวแป้งขนมเบื้องซึ่งเราใช้แป้งถั่วลูกไก่ค่ะใส่น้ำมันเล็กน้อยไม่ต้องเยอะ แค่กลัวกระทะนะจ๊ะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปทำเป็น นี่แป้งขนมเบื้องยวนนี่เลยกลัวกระทะแต่ไม่เอาน้ำมันไว้ค่ะต้องเอาน้ำมันออก ปึ๊บ กลับมาเหลือน้ำมันน้อยมาก แล้วนี่แป้งเราก็ค่อยๆโรยลงไป ปึ๊บ น้ำมันที่เราเทออกปึ๊บ หยอดลงไปหน่อยหนึ่ง ใช้เวลานิดหนึ่งอันนี้ต้องประสบการณ์ชีวิตเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการค่อยที่สุดกลับด้าน ว้าว เราก็ทำสักประมาณ3แผ่นนะคะ แล้วเราก็จะไปทำการห่อแล้วปึ๊บ มานี่เลย ปึ้ง เอาไส้ห่อเลย ไส้ที่เราทำการผัดไว้ มีวุ้นเส้นมีฟองเต้าหู้มีข้าวโพดนี่เลย มาใส่ให้ครบเลย นี่เลยค่ะฟองเต้าหู้คุณค่าทางโภชนาการเราก็ครบเลย แล้วเราก็ทำการห่อกันมาเลยพับ ตึ๊บนี่ อันนี้ต้องแบบโอ้โหพิถีพิถันนิดนึงนะจ๊ะ แล้วเรามาทำการเสิร์ฟบนข้าวเกรียบ ว้าว ดูดี มาอีกแผ่นหนึ่ง ทำการปึ๊บ นี่เลย มาเลย ปึ๊บ นี่เลยว้าวแล้วก็แต่งด้วยนี่ขึ้นช่ายนิดหน่อยจะไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่ให้มันดูมีสีสันและแล้วเราก็ได้ขนมเบื้องยวนเบญจรงค์ทานเคียงกับน้ำอาจาดที่เราสามารถทำเองได้ง่ายๆแต่ขอให้ทุกๆท่านแฟนทุกๆคนมีติดครัวไว้เลยค่ะนั่นคือน้ำสามรสของแม่ประนอมค่ะเอาแตงกวาหั่นมา แล้วก็มีพริกชี้ฟ้านี่เลยและวันนี้อร่อยเลิศขอให้แฟนๆทุกๆท่านทานเจที่ไม่จำเจและไม่ต้องจำใจทานนะคะ
Happy Life กับคุณหรีด